ทำไมกลายเป็นแอปที่มีคนดาวน์โหลดเยอะที่สุดในโลกจนหลายประเทศคิดจะแบน สวัสดีค่ะเพื่อนๆแพตตี้นะคะ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง ezycation เปลี่ยนเรื่อง tech ให้เป็นเรื่อง easy easy ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แพตตี้กันด้วยนะคะ และฝากติดตามแพตตี้ในทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok IG จะได้ไม่พลาดเรื่อง tech จริงๆกันนะคะ แพตตี้เชื่อว่าเพื่อนๆจะต้องมีแอป TikTok อยู่ในมือถือของเพื่อนๆอย่างแน่นอนเลยค่ะ เพราะว่ามันมียอดดาวน์โหลดมากถึง 4,700 ล้านครั้งเลยทีเดียวค่ะ หรือเกือบ 60% ของประชากรโลกเลยทีเดียว แถมมีคนเล่นมากถึง 2 ชั่วโมงต่อวันอีก แล้วเพื่อนๆใครสงสัยเหมือนแพตตี้ไหมคะว่าทำไม TikTok กำลังจะแซง Facebook IG แนวคิดมันมาจากอะไร แล้วทำไมบางประเทศอย่างอินเดียแบน TikTok ล่ะ เราไปหาคำตอบกับแพตตี้ในช่อง ezycation กันเลย ถ้าแพตตี้จะพูดถึงจุดกำเนิดของ TikTok แพตตี้จะต้องย้อนกลับไปในปี 1983 ก่อนค่ะ เมื่อมีเด็กชายคนหนึ่งเกิดมาในครอบครัวที่พ่อแม่เป็นข้าราชการ โดยเขาคนนี้มีชื่อว่าจางอีหมิง และเขาก็ได้ใช้ชีวิตเหมือนเด็กผู้ชายปกติค่ะ พ่อแม่ส่งเรียนก็ตั้งใจเรียนปกติไม่มีอะไรมาก แต่จุดเปลี่ยนของเขาก็เกิดขึ้นตอนที่เขากำลังจะเข้ามหาลัยในปี 2001 ค่ะ เมื่อเขาสมัครเข้าคณะวิศวกรรมไมโครอิเล็กทรอนิกส์ที่เรียนพวกเรื่องไมโครชิปต่างๆ และสิ่งที่เกิดขึ้นในปีนั้นก็คือสตีฟ จ็อบส์ได้เปิดตัว iPod รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาเปลี่ยนแปลงการฟังเพลงของคนทั่วโลก ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่ามันเปลี่ยนยังไงและตอนนี้ iPod หายไปไหน ไปดูคลิปที่แพตตี้ทำไว้แล้วได้เลยนะคะตรงนี้ ซึ่งคุณอีหมิงเนี่ยได้เห็นความล้ำของ iPod ที่มีซอฟต์แวร์ที่ใช้งานง่าย interface ก็ user friendly แบบสุดๆ เขาก็เลยตั้ง Steve Jobs ที่เป็น genius ด้านนี้มากๆเป็นไอดอลของตัวเอง พร้อมกับตั้งความฝันที่จะสร้างบริษัทซอฟต์แวร์ขึ้นมาเป็นของตัวเองให้ใหญ่ยิ่งกว่า Apple หรือ Google ซะเลย นี่ก็เลยเป็นเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณอีหมิงเลยค่ะ เป็นเพื่อนๆจะกล้าฝันใหญ่ขนาดนี้ไหมคะ ถึงจะโค่นล้มบริษัทระดับโลกกันเลยทีเดียว หรือถ้าใครคิดแบบนี้ได้สุดท้ายก็คงคิดว่าเป็นไปไม่ได้อยู่ดีใช่ไหมคะ แต่คุณอีหมิงไม่ได้คิดแบบนั้นค่ะ เขาก็เลยคิดว่าเรียนด้านไมโครชิปจะช่วยสร้างฝันของเขายังไง เขาก็เลยตัดสินใจย้ายคณะไปเรียนด้าน Software Engineering แทนค่ะพอเขาเรียนจบก็ลองไปเป็นวิศวะด้านซอฟต์แวร์ในบริษัทสตาร์ทอัพ รวมถึงบริษัทระดับโลกอย่าง Microsoft จนสามารถเปิดบริษัทเป็นของตัวเองได้อย่าง 99farm.com ที่เป็น Search Engine ของการซื้อขายที่ดิน แต่ในเมื่อ Real Estate เป็นกลุ่มที่ค่อนข้างเล็กพอสมควร ทำให้ไม่ได้เติบโตอะไรมาก มีรายได้ก็แค่พออยู่ได้เท่านั้นค่ะและในปี 2012 ขณะที่เขากำลังนั่งรถไฟไปทำงานเหมือนวันอื่นๆ ปกติเรานั่งรถไฟเราก็ไม่ค่อยได้ดูสิ่งรอบตัวใช่ไหมคะเพื่อนๆ เราก็จะนั่งเล่นโทรศัพท์ฆ่าเวลาไปเรื่อยๆ แต่วันนั้นเขาสังเกตว่าในรถไฟที่เขานั่งเนี่ยแทบไม่มีใครนั่งอ่านหนังสือพิมพ์เหมือนเมื่อก่อนแล้วค่ะ พอเขาหันไปอ่านข่าวผ่านโทรศัพท์แทน ทำให้เขาคิดว่า smart phone นี่แหละจะเปลี่ยนชีวิตของคนในปัจจุบันไปทั้งหมด ไม่ว่าจะอ่านข่าวหาข้อมูลต่างๆ ซึ่งข้อดีก็คือการหาข้อมูลหรือข่าวบนอินเทอร์เน็ต มันไม่มีใครมาคอยบังคับว่าให้เราอ่านหรือดูอะไร เหมือนกับหนังสือพิมพ์หรือทีวี ที่เราไม่สามารถเลือกสิ่งที่เราอยากดูได้ และในตอนนั้น Search Engine ที่ดังที่สุดเพิ่งเปิดตัวสดๆร้อนๆนั่นก็คือไป่ตู้นั่นเองค่ะ แต่เขาค้นพบว่าการค้นหาข้อมูลต่างๆในแอปไป่ตู้ยังไม่เสถียรสักเท่าไหร่ หาข้อมูลแต่ละทีก็ออกมาแบบปนๆกัน แถมโฆษณาที่ขึ้นมาในแอปยังไม่ตรงกับคนที่ใช้อีก เป็นเพื่อนๆจะทำยังไงคะ จะทนใช้ต่อไปแล้วรอคนอื่นมาพัฒนาให้มันดี หรือว่าจะคว้าโอกาสนี้ทำขึ้นมาซะเองเลย ซึ่งเขาก็ได้คว้าโอกาสนี้จากช่องโหว่ที่เขาเจอ โดยการคิดที่จะสร้างแพลตฟอร์มที่สามารถให้แหล่งข้อมูลตรงกับคนใช้งานมากที่สุด แต่จะทำยังไงได้คะ จะต้องมีคนมานั่งคอยดูสถิติตลอดว่าคนชอบยังไงมันก็คงจะเสียเวลาเกินไป เขาก็เลยคิดที่จะใช้ AI นั่นเองค่ะพอเขาคิดได้ดังนั้นเขาก็เลยเอาความคิดนี้ไปหาบริษัทเพื่อที่จะมาลงทุนกับความคิดของเขาค่ะ และเช่าอพาร์ตเมนต์ให้พนักงานจาก 99 ฟางมาพัฒนาแอปใหม่นี้ขึ้นมา พอแอปเสร็จปุ๊บเขาก็ลาออกจากการเป็น CEO ของบริษัท 99 ฟางทันที และให้เพื่อนบริหารต่อแทน และเขาได้ตั้งบริษัทใหม่ออกมาชื่อว่า bytedance นั่นเองค่ะ พร้อมกับปล่อยแอปใหม่ออกมานั่นก็คือเหน่ยฮานต้วนจือหรือที่แปลว่าแก๊กนั่นเองค่ะ ซึ่งแอปนี้ก็คล้ายๆกับเว็บนายแก๊กที่โด่งดังเรื่องมีมฮาๆหรือรูปฮาๆแต่แอปนี้ให้คนทั่วไปสามารถโพสต์มีมหรือคลิปตลกๆที่ถ่ายมาเองได้ค่ะ และพอเขาปล่อยแอปนี้ได้ไม่นานเขาก็ได้ปล่อยแอปใหม่มาอย่างต่อเนื่อง นั่นก็คือโถเถียวนั่นเองค่ะ เป็นแอปที่เอาไว้ติดตามข่าวสารต่างๆ ซึ่งจุดที่เหมือนกันระหว่าง 2 แอปนี้ก็คืออัลกอริทึมที่ใช้ AI คอยเรียนรู้พฤติกรรมของผู้ใช้แอปว่าชอบดูอะไร ไม่ชอบดูอะไร หรือตอนนี้ผู้ใช้สนใจอะไรเป็นพิเศษ จะได้ขึ้นคอนเทนต์ให้ตรงกับผู้ใช้มากที่สุดนั่นเองค่ะมันก็เหมือนเวลาเพื่อนๆค้นหาอะไรใน YouTube Facebook IG อยู่ดีๆ ก็จะมีสิ่งนั้นขึ้นมาหน้าฟีดของเพื่อนๆเต็มไปหมดเลยค่ะ สมมติแพตตี้ชอบตีเทนนิสเลื่อนไปไหนก็จะเจอแต่เทนนิส ก็จะทำให้แพตตี้อยู่ในแพลตฟอร์มนั้นนานมากขึ้นนั่นเองค่ะ นั่นก็เลยทำให้ภายใน 2 ปีแอปโถเถียวมีคนใช้งานเยอะถึง 13 ล้านคนต่อวัน ขึ้นแท่นเป็นหนึ่งในแอปที่โด่งดังที่สุดในประเทศจีนเลยค่ะ และเหน่ยหานต้วนจือก็มีคนใช้เยอะถึงเกือบ 100 ล้านคนเลยค่ะ เนื่องจากมันเป็นแอปที่ไม่ค่อยมีกฎในการโพสต์คอนเทนต์สักเท่าไหร่ ก็เลยมีคนทำคอนเทนต์สนุกสนานนั่นไปหมด และว่ากันว่ามันมีมีมที่ล้อเลียนรัฐบาลจีนด้วยค่ะ นั่นทำให้ไปเตะตาสีจิ้นผิง ประธานาธิบดีของจีนเข้าค่ะ ซึ่งเขาคิดว่าแอปนี้มันไร้สาระมากๆ มันไม่มีอะไรที่จะทำให้คนจีนพัฒนาขึ้นเลย มีแต่แย่ลงแย่ลง เขาก็เลยมีแผนที่จะปิดแอปนี้ค่ะ เป็นเพื่อนๆจะทำยังไงคะ จะต้องมาต่อสู้กับคนที่มีอำนาจสูงสุด จะไปสู้ยังไงไหว มันก็เหมือนเวลาเพื่อนๆจะต้องสู้กับคนที่มีตำแหน่งสูงกว่าในบริษัท แต่มันไม่ใช่แค่หัวหน้านะคะเพื่อนๆ มันคือเจ้าของบริษัทเลย และแอปนี้ที่มีคนเล่นเยอะถึง 200 ล้านคน ก็ถูกปิดจริงๆในปี 2018 ค่ะ ทางคุณอีหมิงถึงกับต้องออกมาขอโทษรัฐบาลจีนและคนใช้ทุกคน ถ้าเป็นพวกเราก็คงปวดหัว คิดไม่ออกว่าจะไปต่อยังไงดี แต่ไม่ใช่กับเขาคนนี้ค่ะ เพราะว่าเขารู้อยู่แล้วค่ะว่ายังไงสักวันก็จะต้องโดนปิดอยู่ดี เพราะฉะนั้นก่อนที่เขาจะโดนปิดเขาก็คิดไว้แล้วค่ะว่าเขาจะสร้างแอปใหม่เพื่อมาทดแทน และทำให้มันดีกว่าเดิมค่ะ และเพื่อนๆเชื่อไหมคะว่าเขาใช้เวลาเพียงแค่ 200 วันในการพัฒนาแอปนี้ขึ้นมาค่ะ พร้อมกับเปิดตัวให้คนจีนใช้เพื่อลองตลาดในปี 2016 และแอปนี้ชื่อว่า douyin ค่ะ ซึ่งแอปนี้ถูกพัฒนาให้ตรงกับคอนเซปต์ของรัฐบาลจีนมากขึ้น ลดเรื่องไร้สาระให้น้อยลง เพิ่มคอนเทนต์เกี่ยวกับความรู้มากขึ้น แต่ก็ยังมีความสนุกของคอนเทนต์พวกนั้นอยู่ นั่นทำให้ภายใน 1 ปีคนหันมาเล่น douyin กันเยอะมากๆ เยอะมากถึง 100 ล้านคนหรือเกือบ 10%ของประชากรจีนทั้งหมด เขาก็เลยคิดว่า China is home to only one fifth of internet user globally. If we don't expand on a global scale, we are about to lose here eyeing the four fifth, so going global is a must. ประเทศจีนเป็นแค่1ใน 5 ของคนใช้อินเทอร์เน็ตทั่วโลก เพราะฉะนั้นมันจำเป็นที่จะต้องเอาแอปนี้ไปสู่เวทีโลกให้ได้ แต่ปัญหาก็คือประเทศจีนมีเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเป็นของตัวเอง ถ้าเพื่อนๆคนไหนเคยไปจีนก็จะรู้ว่าจีนเขาแบนทั้ง Facebook YouTube หรือหลาย ๆ แอปเลยค่ะ นั่นทำให้เขาตัดสินใจเอาแพลตฟอร์มนี้ไปเปิดให้คนทั่วโลกใช้ในปี 2017 พร้อมกับตั้งชื่อใหม่ว่า TikTok นั่นเองค่ะ และด้วยความเป็นแอปจากจีนก็ทำให้คนไม่ค่อยรู้จักสักเท่าไหร่ แต่คุณอีหมิงเขาวางแผนมาอย่างดีเลยค่ะ เพราะการที่จะให้คนเข้ามาใช้ก็ต้องมี content creator ให้คนเข้ามาติดตามก่อน ซึ่งเขาก็เคยเห็นพวก challenge ต่างๆ ในแพลตฟอร์มอื่นอย่าง Ice Bucket Challenge ในปี 2012 ที่มีคนทำตามเยอะมากๆ หรือจะเป็นการเต้นเพลงต่างๆ ก็มีคนมาเต้นตามเช่นกันค่ะ แต่จะทำยังไงให้มีเพลงสนุกๆเต้นล่ะคะเพื่อนๆ เขาก็เลยตัดสินใจซื้อบริษัท Musical LY นั่นเองค่ะ ที่มีแพลตฟอร์มคล้ายๆ TikTok แต่มีลิขสิทธิ์ของเพลงทั่วโลก เยอะแยะเต็มไปหมดเพื่อให้คนเอาเพลงมาเต้นนั่นเองค่ะ ถ้าเพื่อนๆคุ้นๆก็เหมือนเพลง In My Feeling ของเด็กที่มีคนเต้นตามเต็มไปหมด เพราะการที่จะให้คนสร้างคอนเทนต์ขึ้นมาใหม่ มันยากกว่าการทำตาม challenge มากๆ แถมอีกจุดก็คือเวลาคนสร้างคอนเทนต์ในแพลตฟอร์มต่างๆ อย่าง Facebook YouTube เนี่ยมันดังยากมากๆ ถึงคอนเทนต์จะดีแค่ไหนแต่อัลกอริทึมไม่ดังก็ไม่มีคนดูค่ะ เขาก็เลยสร้างอัลกอริทึมที่จะช่วยดันคนใหม่ๆ ที่เข้ามาสร้างคอนเทนต์ใน TikTok ให้มียอดวิวเป็นแสนเป็นล้านในคลิปแรกที่เขาทำเลยค่ะ เรียกว่าใครเข้ามาทำคอนเทนต์ใน TikTok แรกๆ เนี่ยดังง่ายมากๆเลยค่ะทำให้คนดาวน์โหลดแอป TikTok มาเล่นเยอะมากๆ จนกลายเป็นแอปที่ถูกดาวน์โหลดเยอะที่สุดในไทยในปี 2018 ค่ะ พร้อมกับดาราระดับโลกอย่างจัสติน บีเบอร์ วิล สมิธ เจนนิเฟอร์ โลเปส และอีกหลายๆ คนก็เข้ามาทำคอนเทนต์เช่นกันค่ะ จนมีคนดาวน์โหลด TikTok มากถึง 104 ล้านครั้งในปี 2018 และกลายเป็น 3,000 ล้านครั้งในปี 2021 แซงทุกโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มบนโลกนี้ไปเลยค่ะ และ TikTok สามารถสร้างรายได้ได้สูงถึง 3 แสนล้านบาทต่อปีเลยค่ะ เหมือนทุกอย่างจะเป็นไปได้สวยใช่ไหมคะเพื่อนๆ แอปก็ดีอัลกอริทึมก็ดี โด่งดังสุดๆไปเลยค่ะ แล้วคำถามก็คือทำไม TikTok ถึงกำลังจะโดนแบนทั่วโลกล่ะ อย่างในปี 2019 อินเดียตัดสินใจแบน TikTok ทำให้สูญเสียคนใช้มากถึง 200 ล้านคน และปากีสถานก็ตัดสินใจแบน TikTok ต่อๆมา และเหตุผลหลักๆ ก็คือมันมีบางคอนเทนต์ที่ไม่เหมาะสมอย่างมากๆเลยค่ะ อย่างการที่มีเด็กอายุต่ำกว่า 18 ออกมาเต้นเซ็กซี่เซ็กซี่ตามผู้ใหญ่ ก็จะมีเด็กออกมาเต้นแบบนี้เยอะแยะเต็มไปหมด และเมื่อโรคจิตที่เล่น TikTok ก็ชอบดูเด็กๆ แนวๆนี้ อัลกอริทึมก็จะโชว์คลิปพวกนี้เยอะขึ้นไปอีก ซึ่งเขาสามารถส่งข้อความหาเด็กพวกนี้ได้โดยตรงอีกด้วย และยังมีวิดีโออีกหลายอย่างที่ไม่เหมาะสมกับเด็กถูก recommend ให้เด็กดู บวกกับการมีข้อมูลหลุดอย่างการบอกอายุของผู้ใช้ที่เด็กที่สุด ที่คนร้ายสามารถเอาข้อมูลนี้ไปทำสิ่งแย่ๆได้ค่ะ ซึ่ง TikTok เขาก็โดนฟ้องพร้อมกับต้องจ่ายเงินกว่า 3,000 ล้านบาท เพื่อให้จบเรื่องนี้ค่ะ และเขายังสร้างฟีเจอร์อย่าง Parental Control ที่มีโหมดเอาไว้ให้เด็กดูอีกด้วยค่ะ แต่ปัญหาหลักๆที่ 2 ประเทศนี้คิดจะแบน TikTok เพราะเขากำลังคิดว่า TikTok กำลังแอบเก็บข้อมูลส่วนตัวของพวกเขาอยู่ เพื่อนๆคิดดูนะคะว่ามันมีตั้ง 2 ประเทศคิดจะแบน TikTok มันก็เลยเป็นเรื่องที่ใหญ่มากๆเลยค่ะ นั่นก็เลยทำให้เรื่องนี้โด่งดังไปทั่วโลก จนผู้นำหลายๆประเทศหันมาสงสัย TikTok รวมถึงโดนัลด์ทรัมป์ด้วยค่ะ
We're looking at TikTok. We may be banning TikTok.
ด้วยความที่ TikTok เป็นแอปจากจีน ทุกคนเลยคิดว่า TikTok กำลังรวบรวมข้อมูลส่วนตัวของพวกเราให้รัฐบาลจีนอยู่ เพราะว่าเมื่อเพื่อนๆโหลดแอป TikTok เสร็จแล้ว ก็จะมีให้กดยอมรับการใช้ไมโครโฟน กล้อง รูปที่เรามี และอีกเยอะแยะเต็มไปหมดค่ะทำให้ทุกคนเชื่อว่า TikTok เนี่ยกำลังแอบเก็บความลับลับๆของพวกเราอยู่ แม้ขณะที่เราไม่ได้เล่น TikTok เล่นแอปอื่นอยู่ ก็สามารถเก็บข้อมูลของเราได้เช่นกันค่ะ มันแย่ถึงกับว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของอเมริกา ถึงกับออกมาว่า TikTok ได้ส่งข้อมูลของพวกเราไปให้รัฐบาลจีนโดยตรง ซึ่งเพื่อนๆก็คงสงสัยว่าจริงๆ แล้วแอปที่พวกเราใช้กันอยู่อย่าง Facebook IG YouTube หรืออีกมากมายเนี่ยเขาแอบเก็บข้อมูลของพวกเราอยู่ด้วยหรือเปล่า ซึ่งใช่ค่ะ เขามีการเก็บข้อมูลของพวกเราเพื่อพัฒนาแอปให้ดีขึ้นอยู่แล้ว แถมสามารถเอาไว้แนะนำคอนเทนต์ให้ตรงกับเรามากที่สุดอีกด้วย ซึ่งหลายๆคนเชื่อว่าแอป TikTok มาจากประเทศจีน บริษัทก็ตั้งในจีน แถมรัฐบาลยังสามารถฮุบบริษัทหรือปิดบริษัทได้อีกด้วย เหมือนกับแอปเหนื่อยหวนต้วนจือที่ถูกปิดไปนั่นเองค่ะ เพื่อให้บริษัทยังอยู่เขาก็จะต้องส่งข้อมูลเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับรัฐบาลจีนนั่นเองค่ะ นั่นทำให้ TikTok ถึงกับต้องออกมาแถลงว่าจริง ๆ แล้วพวกเขาได้สร้างแอปใหม่ พร้อมกับเปิดบริษัทใหม่ตั้ง Headquarter ใหม่ที่สิงคโปร์กับลอสแองเจลิส มันไม่เกี่ยวกับจีนเลยสักนิด แต่โดนัลด์ทรัมป์ก็ยังไม่เชื่ออยู่ดี เขาคิดแค่ว่า Headquarter อยู่ประเทศอื่นก็ยังส่งข้อมูลให้จีนได้ เขาก็เลยตั้งโจทย์ให้ TikTok โดยการให้หาบริษัทในอเมริกามาซื้อ TikTok ภายใน 45 วัน ไม่งั้นจะแบน TikTok ทิ้งทันที ถ้าเป็นเพื่อนๆจะทำยังไงคะในเมื่อมีคนอเมริกาใช้ TikTok มากถึง 70 ล้านคนต่อเดือน เป็นแพตตี้ยังไงก็ไม่ยอมให้โดนแบนอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าจะสูญเสียรายได้มหาศาลไปเลย ซึ่งถ้ามีคนมาซื้อบริษัทอย่างน้อยก็ถือหุ้นให้มากกว่า 51% เพื่อที่ยังจะ control บริษัทได้ค่ะ นั่นทำให้ TikTok ประกาศขายบริษัททันที และแน่นอนค่ะ Microsoft ก็เป็นหนึ่งในบริษัทที่พร้อมจะซื้อ TikTok แต่โดนัลด์ทรัมป์ดันประกาศว่าการซื้อครั้งนี้จะต้องแบ่งเงินให้กับกระทรวงการคลัง ไม่งั้นจะไม่ยอมให้บริษัทไหนซื้อค่ะ แหม เหลี่ยมทุกดอกและบอกเพื่อนกันจริงๆค่ะ มันมีแต่ได้กับได้ชัดๆเลย ก็ไม่แปลกใจที่ Microsoft ไม่ยอมเสียให้กับรัฐบาลเช่นกันค่ะ แต่ TikTok ก็ยังไม่ย่อท้อหาคนมาซื้อบริษัทจนได้ แต่เมื่อ 2 บริษัทกำลังจะจับปากกาเซ็นสัญญา เพื่อนๆคิดดูสิคะว่าหัวปากกาเนี่ยมันจะแตะกระดาษอยู่แล้ว แต่โดนัลด์ทรัมป์ดันประกาศว่า TikTok จะต้องบริจาคเงินให้กับการศึกษาในอเมริกาเป็นเงิน 170,000 ล้านบาท นั่นก็ทำให้ดีลนี้ไม่สำเร็จอีกตามเคยค่ะ เป็นเพื่อนๆจะทำยังไงคะ หลักฐานการส่งข้อมูลก็ไม่มี แถมยังมาโดนกล่าวหาแบบนี้อีก ก็ตัดสินใจฟ้องมันซะเลยจบๆ และต่อรองให้ยืดเวลาการแบน TikTok จนเลือกตั้งเสร็จ และพอโจไบเดนได้เป็นประธานาธิบดีคนใหม่ของอเมริกา เขาก็เลยรีบตรวจสอบเรื่องทั้งหมดของ TikTok สรุปแล้วมันไม่มีหลักฐานอะไรที่จะเอาผิด TikTok ได้เลยค่ะ นั่นทำให้คุณอีหมิงสามารถสานฝันวัยเด็กของเขาได้สำเร็จ โดยที่เขาอยากจะเอาชนะบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Google ให้ได้ อย่าง plan ที่จะสร้าง Drive ให้คนมาเก็บข้อมูลออนไลน์ หรือสร้างแพลตฟอร์มดูหนังที่คล้ายๆกับ Netflix หรือแม้กระทั่งเปิดฟีเจอร์อย่าง e-commerce ที่ให้ Content Creator เอาของมาขายได้ หรือทำ Affiliate ได้นั่นเองค่ะ และในปี 2023 นี้ TikTok ก็เพิ่งเปิดตัว TikTok Music Platform การฟังออนไลน์คล้ายๆกับพวก Spotify Tidal นี่เองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับคลิป TikTok วันนี้ แพตตี้ต้องบอกเลยว่าถึง TikTok จะพ้นข้อกล่าวหาทั้งหมด แต่ด้วยข้อสงสัยของรัฐบาลในหลาย ๆ ประเทศทำให้ในปี 2023 TikTok ก็ออกมาเปิดเผยว่า ข้อมูลทางด้านการเงินภาษีหมายเลขประกันสังคมของ Content Creator ของอเมริกาเนี่ยถูกเก็บไว้อย่างดีในประเทศจีนค่ะ เราก็ต้องมาลองดูอีกทีนะคะเพื่อนๆว่าเรื่องนี้จะจบยังไง TikTok จะรอดจากการถูกแบนไหม หรือว่าเขาเนี่ยเก็บข้อมูลของเราไปจริงๆ เพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกับแพตตี้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่ดูคลิปจนจบ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แพตตี้ในช่อง ezycation กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ